ความสุขที่แท้จริงของคนเนี่ยบางทีมันไม่ใช่เรื่องเงินเรื่องทอง แต่เป็นเรื่องความ สุขในการพบกับสิ่งที่แท้จริงในชีวิตเช่น ง่ายๆสบายสบาย พบปะธรรมชาติ ความหรูหราบางทีไม่ใช่ความสุข แต่ เมื่อมีการเข้ามา ร่วมทำกิจกรรมกันในเรื่องเกี่ยวกับธรรมชาติเรื่องเกี่ยวกับ การอนุรักษ์ มันก็มีการถกกันเรื่องการเมืองถกกันเรื่อง ความถูกต้องในสังคม แล้วก็ ทุกคนก็สรุปว่าพื้นฐานความสุขก็คือมาจาก จิตใจที่ สะอาดจิตใจที่เป็นธรรม ไม่เบียดเบียนใคร ก็มัน ยุคนี้มี ทฤษฎี หรือปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมัน ก็เข้า ทางเราที่เรา มีความคิดนี้มาตั้งนานแล้วว่า ใช้ชีวิตง่ายๆ แต่มีความสุข นะฮะ
ผม ในฐานะตัวแทนศิลปินเนี่ย ก็หวังว่า ศิลปิน หลายท่าน หรือศิลปินที่ยังไม่ได้เข้ามา ร่วมในโครงการเนี่ยผมมองว่าอนาคตเนี่ย มันน่าจะมีมากขึ้น แล้วก็มีเพิ่มขึ้น เพราะว่าการทำงานศิลปะนี่กันแน่นอน อย่างอาจารย์ ประยุทธ์เนี่ยก็ได้ล่วงลับไปแล้ว นะฮะซึ่งทางศิลปินรุ่นหลังเนี่ยก็จะสืบทอด เจตนารมณ์แกต่อไป แล้วก็ หวังว่าการทำงานครั้งนี้ของแกเนี่ยไม่ล้มเหลว ผมเองก็เป็นส่วนหนึ่งที่เริ่มเข้ามาตั้งแต่ต้น แล้วก็จะสานต่อแล้วก็ทำต่อแล้วก็ จะพยายามชักชวน น้องๆ ที่ทำงานศิลปะ ให้เข้ามาร่วมงานแล้วก็เดินทางกันต่อไปเพื่อจะ รักษา แล้วก็อนุรักษ์ ความเป็นธรรมชาติ ซึ่งเป็นหัวใจของเรา ในต่อไป
สำหรับบรรยากาศคอนเสิร์ตเนี่ยมันก็เป็นบรรยากาศแห่งความสนุกนะฮะ เราก็เชิญชวนโฆษณาด้วยซ้ำไปที่จะให้เข้ามาแต่ว่า ก็เรียนตรงๆว่าส่วนใหญ่ที่เข้ามาคือเข้ามาแบบ บันเทิง มีใจแต่มันก็มาบันเทิง นะครับ แต่จะเข้ามาจริงๆก็คือว่าต้องมาเข้ามาร่วมกันเลย เข้าอยู่ตรงใจไข่แดงใจกลางของเรา แล้วเข้ามาร่วมแล้วทำงานกับเรา อันนั้นเราจะโอเคมากเลย บางกลุ่มบอกว่าเป็นกลุ่มออฟโรด มีจิตมีใจ ออกมาสิครับผมต้องการมากเลย เพราะว่าผมไม่มีออฟโรดที่จะเข้าไป ดูแลเจ้าหน้าที่ในป่า ไปดูแลในเวลาเกิดไฟป่าในป่าอย่างเงี้ยผมต้องการมากเลย พี่น้องออฟโรด เชิญสิครับก็มาร่วมเรา อย่ามัวแต่เอาออฟโรดไป เที่ยวเฉยๆไปลุยป่าเฉยๆ ฮะมาช่วยเราสิครับ เราจะยินดีมากถ้าคุณมาช่วยเรา อันนี้รออยู่นะฮะ ทุกเครือทุกข่ายที่มีพลังก็ เรารออยู่ที่จะได้รับความช่วยเหลือครับ
เรื่องของฉัน เรื่องของครอบครัวของฉัน
ของคุณ
เรื่องของหมู่บ้านของฉัน ตำบลของฉันอำเภอจังหวัดของฉันและประเทศเราของฉันและ โลกของเรา
โลกของเรา
คิดว่า ลำพังไป มอบหมายภารกิจให้กับ คนอื่นภาครัฐ ส่วนใหญ่เราจะ ฝากความหวังไว้กับคนที่เกี่ยวข้อง คนที่มีหน้าที่ ฉันเป็นผู้ที่ คอยรับ ผล ของการำงานเนี่ย ผมคิดว่าไม่พอ เราทุกคนจะต้องออกมา จาก ฉันมัน ครอบครัวแล้วก็มา จนถึงโลกของเรา
เรื่องของเรา
โลกของเรา
นะ
คิดว่าเนี่ย นี่เป็นหลักที่เราใช้กันอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยจากคน มารวมกลุ่ม จากกลุ่มเป็นเครือข่าย จากเครือข่ายหนึ่งไปหลายหลายเครือข่าย แล้วก็ช่วยเอาอนุรักษ์ต่อบ้านเมือง อันนี้เป็น หลักคิดที่เราใช้กันอยู่ ก็เป็นสิ่งที่ คิดว่าอยากจะบอก คนอื่นๆ ไม่ว่า จะมีอาชีพอะไร มีหน้าที่ที่ ต้องดูแลฉัน ครอบครัวฉันและ โลกของเรา ร่วมกัน
ถ้าไม่มีโอกาสได้มางานแบบนี้นะ แต่ผมคิดว่าหลายๆคนถึงไม่ได้มางานเนี่ย ก็มีส่วนร่วม ช่วยในเรื่องสิ่งแวดล้อมอยู่แล้วคงตระหนักเรื่องนี้ ในปัจจุบันเนี่ย แต่ถ้าเป็นไปได้อยากให้มางานนี้ครับ
สำหรับคนที่ มีโอกาสมาก็จะได้ นำกำลังใจมาให้สำหรับเพื่อนๆที่นี่ ที่มีความมั่นคงแล้วก็ที่จะก้าวเดินไปเพื่อ สิ่งแวดล้อมเพื่อสังคม และในขณะเดียวกันเราก็ไม่ได้ว่ากลับไปเปล่าๆเราก็จะได้รับความ ประทับใจได้รับกำลังใจกลับไปเพื่อจะ สามารถทำงานในท้องถิ่นของเราได้ด้วย
ถ้าจะทำความดีไม่ต้องคิดถึงเรื่องของมูลค่านะครับ ต้องคิดถึงเรื่องของคุณค่า มันจะยั่งยืนกว่า ถ้าใครอยากจะเข้ามาทำงานเพื่อสังคมผมคิดว่าเป็นคนที่ มีคุณค่าที่สุดแล้วครับเป็นสิ่งที่ประเสริฐที่สุดที่คุณคิดวันนี้ถ้าคิดจะก้าวเข้ามา ทำงานเพื่อสังคมบ้างนะครับเพราะว่า วันนี้ เองถ้าเกิดสังคมเราไม่มีคนดูแลไม่มีใครเอาใจใส่เลยผมคิดว่าสังคมไทยก็ไปไม่ได้
ยิ่งน้องๆที่เป็นเขาเรียกปัญญาชน จบการศึกษาเนี่ยเขาน่าจะได้ ใช้ความรู้ ที่ พ่อแม่เนี่ยอุตส่าห์ส่งไปศึกษาต่อเนี่ยกลับมาตอบแทนบุญคุณ บ้านเกิดตัวเองบ้างนะครับ
อยากจะ